ในช่วงนี้เราจะไปประเมินภาพของตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์หน้ากันต่อนะครับผมคุยกับคุณถนอมศักดิ์ สหรัตน์ชัยครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบล.เคที ซีมิโก้นะครับอยู่ในสายคุยกันกับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณบอยครับ
ครับผมสัปดาห์นี้นับเฉพาะวันศุกร์ก็แล้วกันดูเหมือนว่าหุ้นไทยก็พอขึ้นได้แต่ก็ไม่ค่อยแข็งแรงสักเท่าไหร่แล้วนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการต้องปรับฐานบ้างแล้วหรือยังของตลาดหุ้นไทยครับ
ครับถ้ามองในภาพใหญ่เนี่ยผมเชื่อว่าหุ้นไทยถือว่าดีกว่าภูมิภาคค่อนข้างจะเยอะนะครับ
ครับ
เหตุผลหลักก็คือว่าถ้าเราดูจากเม็ดเงินฟันโฟในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยไทยเนี่ยมีแรงซื้อสุทธิสูงสุดเป็นอันดับที่สามนะครับในภูมิภาคก็คือรองจากญี่ปุ่น รองจากตัวของพวกของเกาหลีใต้ เหตุผลที่เขาซื้อไทยเยอะเพราะว่าถ้าเรานับตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นช่วงที่ตลาดเขาเรียกว่ามีแรงขายอย่างต่อเนื่องออกมาในตลาดหุ้นเกิดใหม่จนถึงเดือนมกราเนี่ยไทยเนี่ยมีแรงขายสุทธิสูงสุดประมาณ สี่พัน กว่าล้าน ยู เอส ดอลลาร์ มันก็เลยก็ง่ายๆครับเวลาตลาดเป็นขาลงปุ๊บเราคิดว่าตลาดจะมี turning point ทุกคนก็จะมองหาตลาดที่คิดว่ามีโอกาส rebound ได้มากที่สุด รวมถึงตลาดหุ้นไทยมีกลุ่มที่มี commodity สูงสุด ก็เลยทำให้มีเม็ดเงินไหลเข้ามาในภูมิภาคไทยเนี่ยเขาเรียกว่ามากกว่าไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียหรือฟิลิปปินส์ก็ตาม ตรงนี้ผมเชื่อว่าเม็ดเงินที่เขามีเข้ามาอยู่ปัจจุบันเนี่ย ของฝรั่งนะครับอาจจะมีเพิ่มเติมเข้ามาอาจจะไม่มากแล้วถึงแม้ว่าตัวของเฟดเนี่ยจะมีการคงดอกเบี้ยนโยบายแล้วก็ส่งสัญญาณว่าจะปรับขึ้นดอกเบี้ยแค่สองครั้งจากสี่ครั้งแต่ว่าสองครั้งเนี่ยตลาดก็คิดไว้อยู่แล้วว่าจะขึ้นแค่ครั้งเดียวปีนี้ นั้นผมเชื่อว่ามันไม่ได้เซอร์ไพรส์อะไรมากกับตัวของตลาดมากนะ เพียงแต่ว่ามันจะส่งสัญญาณว่าเม็ดเงินที่ไหลเข้ามาในภูมิภาคนี้อาจจะเยอะขึ้นเพียงแต่ว่าเดิมอาจจะเน้นตลาดหุ้นไทยผมเชื่อว่าที่เขาอาจจะเน้นมากขึ้นอาจจะย้ายไปทางอินโดนีเซียหรือว่าอาจจะย้ายไปยังตัวตลาดหุ้นที่เขาเรียกว่าถูกขายแรงในช่วงของปลายปีที่ผ่านมาไม่ว่าจะเป็นเกาหลีใต้ไต้หวัน เพราะฉะนั้นโอกาสที่ตลาดหุ้นไทยจะมีการขยับขึ้นปรับจากนี้ไปเนี่ยผมเชื่อว่าน่าจะเริ่มมีจำกัดนะครับเพราะว่าแรงส่งของเราเนี่ยจากปัจจัยภายในยังมีค่อนข้างจะน้อยสัปดาห์หน้าไฮไลท์ ก็คงอยู่ที่ปัจจัยในประเทศจะอยู่ที่ตัวของผลประชุมกนง.นะครับ ใน Consensus Poll เนี่ยสิบห้ารายนักเศรษฐศาสตร์คิดว่าคงดอกเบี้ย สิ่งสัญญาณหนึ่งที่ตอนนี้เราเชื่อก็คือว่านักเศรษฐศาสตร์ส่วนใหญ่เริ่มมองว่าไทยมีโอกาสจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายได้เพราะฉะนั้นในการประชุมครั้งหน้าสัญญาณที่อาจจะเห็นคือว่าเสียงของผู้ประชุมทั้งหลายอาจจะมีเสียงแตก เดิมเจ็ดศูนย์นะครับคงดอกเบี้ยผมเชื่อว่าครั้งนี้อาจจะมีสปลิตแล้วก็อาจจะทำให้ช่วงของเดือนพฤษภาคมโอกาสที่เราอาจจะมีลดดอกเบี้ยก็มีความเป็นไปได้สูงเพราะฉะนั้นในธีมสัปดาห์หน้าเนี่ย
ครับ
หุ้นที่เชื่อมโยงกับดอกเบี้ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม leasing นะครับพวก จี แอล พวกสวัสด์พวก เอ็ม ที แอล เอส หรือหุ้นปันผลสูงเนี่ยก็จะเป็นหุ้นไฮไลท์
อ่าฮะ
ที่คิดว่าตลาดจับตามองในช่วงของสัปดาห์หน้า อีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของ
อืม
Windows Dressing จริงๆปกติไตรมาสหนึ่งเนี่ยจะมีการทำราคาปิดก่อนงวดบัญชีส่วนใหญ่ประมาณบวก
ครับ
ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าแรงส่งยังมีอยู่ โอกาสที่อินเด็กซ์จะตีขึ้นไปถึง หนึ่งพันสี่ร้อย ก็ยังมีความเป็นไปได้อยู่แต่กรอบที่เราให้สำหรับรอบใหญ่อย่างที่เคยเรียนไปนะครับเรามองแค่ประมาณ หนึ่งพัน สี่ร้อยสิบสอง หรือว่ากรณีที่ดีมากๆก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ซึ่งแถวนั้นจะมี พี อี ประมาณ สิบห้า เท่ากว่าๆเพราะฉะนั้นกรอบจากนี้ไปเราเชื่อว่า
อืม
upside เริ่มจะมีจำกัด
ครับ
กลุ่มเด่นยังเป็นกลุ่มตัวของปิโตรเคมีกับพลังงานนะครับเพราะว่ายังเป็นกลุ่มที่เชื่อว่ายังมีกำไรออกมาดีครับ
ครับ อืมคุ้มที่จะเสี่ยงไหมครับกับ upside ในระดับประมาณแค่ตรงนี้
ผมเชื่อว่าถ้าเป็นการลงทุนเข้าใหม่ก็คงไม่ไม่จะคุ้มค่าแล้วเพราะว่าจริงๆแล้ว upside ที่เราจะได้กับตัวของผลการปรับลงเนี่ยมันจะเริ่มใกล้เคียงกันที่พูดอย่างนั้นเพราะว่า upside จากนี้ไปถึงประมาณสมมติ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เราจะได้ประมาณ
อืม
สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ทุกครั้งที่มันมีการแรลลี่รอบใหญ่ๆประมาณสิบเจ็ดถึงสิบแปดเปอร์เซ็นต์
ครับ
เนี่ยหุ้นจะตกประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์
อ่าฮะ
นั้นผมเชื่อว่าตอนนี้ถ้าเป็นนักลงทุนส่วนใหญ่น่าจะเป็นลักษณะของการโฮ เพื่อรอจังหวะการขายมากกว่าเพียงแต่ว่าการขายทุกๆรอบเนี่ยของรอบที่มี
อืม
liquidity หรือเป็นไหลเข้ามาเนี่ย จะลงอีกทีอาจจะอยู่ในช่วงของประมาณเมษาหรือว่าปลายปลายเมษาถึงต้นพฤษภามากกว่า
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าตอนนี้สำหรับนักลงทุนนะครับที่คิดว่าติดอยู่แล้วมันจะลงมาแรงๆในรอบหนึ่งไหมผมเชื่อว่ารอบแรกที่ลงยังมีการ
อืม
rebound อยู่เขายังสามารถเอาจังหวะ
ครับ
trading buy ได้ครับ
ครับ fund flow ของต่างชาติจะเข้าต่อเนื่องไหมครับ
ผมคิดว่าเม็ดเงินยังไหลเข้ายังต่อเนื่องแต่ว่าต้องย้ำนิดหนึ่งว่าหุ้นที่การซื้อรอบนี้น่าจะเป็นพันธบัตรมากกว่าที่จะเป็นหุ้นนะครับ เพราะว่าตัวของอัตราผลตอบแทนที่ติดลบของยุโรปเองจะทำให้ตัวอัตราผลตอบแทนของพันธบัตรในประเทศในเอเชียเกิดใหม่หรือกลุ่มเกิดใหม่เนี่ยน่าสนใจมากขึ้นผมเชื่อว่าน่าจะเข้าพันธบัตรมากกว่า
อ๋อ ครับ อืม ครับ
แต่ว่าเงินที่มันครับเงินที่มันฝากไหลเข้ามาก็จะเป็นผลบวกต่อหุ้นแต่คิดว่าน่าจะมีน้อยครับ
แต่ยิว แต่ยิวมันก็แทบไม่เหลือนะฮะ อืมแล้วแล้วเงินที่เข้ามาแล้วล่ะครับเขาจะหาจังหวะออกไหมครับ
ก็อย่างที่เรียนว่าสมมติว่าถ้าเม็ดเงินที่เราไหลเข้ามาแล้วเช่นเราซื้อไทยก่อน
ครับ
คำถามคือว่าไทยเนี่ยถ้ามองในตัวปัจจัยในประเทศเราไม่มีตัวเสริมเนี่ย
อ่าฮะ
เขาก็จะข้ามไปยังหาประเทศอื่นที่ลงมาแรงรองลงมาจากไทยไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซียก็ตาม
อ่า อ่า
หรือแม้กระทั่งจะเป็นไต้หวันตัวอินเดียหรือพวก เกาหลีใต้ก็ตามพวกนี้ก็จะเป็นตลาดที่ผมเชื่อว่าแรงส่งพวกนี้อาจจะมีมากกว่าเราเพราะว่าเราเป็นปัจจัยในประเทศของเราไม่ได้มีปัจจัยใหม่ๆรวมถึงในช่วงของ
ครับ ครับ
ไตรมาสที่สองนะครับหรือว่าสัปดาห์หน้า
ครับ
สัปดาห์สุดท้ายจะมีแบงก์ชาติปรับ จี ดี พี ลงมาอีกเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า upside ของเราน่าจะมีจำกัดครับ
อืมถือหุ้นสักกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับ
หรือหุ้นตอนนี้ถ้าสมมติในพอร์ตใหญ่ๆนะครับก็ใครที่มีหุ้นอยู่แล้วน่าจะถือแค่ประมาณครึ่งหนึ่งของพอร์ตพอ
ครับ
เพราะว่าผมเชื่อว่าระดับนี้ก็อยู่ในปลายของที่เป็นกรอบขาขึ้นครับ
อืมแล้วไปรอซื้อตรงไหนครับ
รอซื้อก็คือว่าถ้าลงมารอบที่เราวัดไว้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย index จะลงมาได้ถึงประมาณ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ จุด
โอ
ซึ่ง้ถามว่าจะเกิดจากอะไร ทุกครั้งที่ตลาดเวลาลงก็คงไม่มีเหตุผลเหมือนกันนะครับแล้วก็เรื่องน้ำมันก็จะเป็นตัวหลักเพราะว่ารอบนี้ราคาน้ำมันที่ขึ้นจะเห็นได้ว่า
อืม
เป็นการส่งสัญญาณแทรกแซงทางวาจา
ครับ
นะครับจากนั้นก็คือถ้าสมมติว่ามีคนไม่เชื่อเรื่องแทรกแซงทางวาจาราคาน้ำมันกลับมาลงมาใหม่เนี่ย
ครับ
ตัวของหุ้นไทยซึ่งตัวของปตท.ปตท.สผ.ก็จะกลับลงมาใหม่เช่นเดียวกัน
อ่า
แล้วอินเด็กซ์ก็จะกลับลงมาย่อจากประมาณ หนึ่งพันสามร้อย หรือต่ำกว่าได้อีกครับ
อ๋ออันนี้เป็นกรอบล่างของปีที่เรามองเลยหรือเปล่าพันสองห้าสิบ
ครับคือเวลาหุ้นไทยถ้าถ้าคุณบอยดูเนี่ยหุ้นไทยเวลาขึ้นกับลงเนี่ยมันจะไม่ใช่ขึ้นรอบเดียวลงรอบเดียว
อ่าใช่ครับ
มันจะขึ้นประมาณทุกๆรอบเนี่ยประมาณสิบ สิบห้าถึงสิบแปด ลงประมาณสิบสอง
ครับ
มันจะเป็นลักษณะอย่างนี้ตลอดเวลาเลย
อืม
มันเหมือนกับว่ามันเป็น pattern ที่มันซ้ำรอยซ้ำรอยกัน
อ่าฮะ
เหตุผลอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่มีแรงส่งในประเทศที่แบบจะหนุนให้มันซื้อแรงๆก็ไม่มีเช่นเดียวกัน
ครับ ครับ
ก็เลยเป็นจังหวะของการซื้อเป็นรอบๆมากกว่า
อ่าคือถ้าพื้นฐานแบบนี้ถือแช่ไว้อาจจะไม่ได้อะไรขึ้นไปลงมาขึ้นไปลงมาอย่างนี้
ถูกครับรอบสองปีที่ผ่านมาถ้าใครถือแช่ไว้ส่วนใหญ่ผลตอบแทนจะติดลบ แต่ถ้าใครหาจังหวะอย่างที่เรียนว่าช่วงที่ลงแรงๆทุกคนไม่ซื้อหุ้นเนี่ยเราซื้อตรงนั้นเราจะมีกำไร
อืม
อย่างตอนนี้พอทุกคนอยากจะซื้อหุ้นใช่ไหมครับเพราะว่าโฟลว์ไทยเข้ามาเนี่ย
แต่ต้องขายนะฮะ อ่าใช่ครับใช่ครับ
พอเราซื้อตอนนี้อัพไซด์เราอาจจะมีค่อนข้างจะน้อย
ครับ
นะครับประเด็นอีกอันหนึ่งขอโทษครับสัปดาห์หน้าจะมีเรื่องของของทางหุ้นแจสมินด้วยนะครับก็ต้องจับตาว่ากลุ่ม
อืม
telecom เอง จะมีความผันผวนหรือหวือหวาขนาดไหนหลังจากที่มีความชัดเจนเรื่องของแจสมินนะครับ
ออกออกได้กี่หน้าครับจัสมิน
เอ่อจริงๆตอนนี้ก็มีสองง่ายอย่างก็คือแจสมินก็คือ
จ่ายหรือไม่จ่าย
เอ่อเขาเรียกว่าจ่ายหรือไม่จ่าย
อืม
ซึ่งต้องแยกประเด็นกันนิดหนึ่งว่าจ่ายกับไม่จ่ายก็คือว่าถ้ากรณีที่จ่ายใช่ไหมครับก็เดินหน้ากันปกติแต่ก็ยังติดปัญหาว่าเขาเพิ่งอนุมัติเอา license ไปให้ทางเอ่อ เอ ไอ เอส เช่าต่ออีกสามสิบวันถูกไหมฮะ
ครับ
ก็ยังไม่สามารถจะให้ให้ได้เช่นเดียวกันแต่คำถามว่าจ่ายแล้วจะต้องลงทุนอีกเท่าไหร่
อืม อ่าฮะ
แล้วจะแข่งขันได้ไหมก็จะเป็นอีกเรื่องหนึ่งส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการซื้อหุ้นคืนอันนี้ก็ต้องถาม
เออ
ต้องติดตามอย่างต่อเนื่องว่าสามารถจะทำได้ไหมในเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนั้นผมเชื่อว่าหุ้นแจ๊สก็มีอยู่สองประเด็นที่ต้องติดตาม
ครับ อืม อ่าฮะ
ผลกระทบก็คือถ้ามีแจ๊สก็คือมีรายใหม่ Price War ก็จะกลับมา
ครับ ครับ
กลุ่ม telecom ก็อาจจะมีการย่อตัวใหม่ครับ
จะล่อจะย่อได้ได้ได้หนักเหมือนกับเคยลงไปรอบที่ผ่านมาไหมฮะ
ผมว่าไม่ไม่น่าจะเยอะมากแล้วเพราะว่าทุกครั้งเวลามีอะไรที่ใหม่ๆเนี่ยทุกคนไม่รู้ว่า downside มันอยู่ตรงไหน
อืม
แต่ครั้งนี้นะทุกคนเริ่มรู้ว่า downside อยู่ตรงไหนแล้ว
อ่าเขาก็จะเอารอบที่แล้วเป็นก้นเดิม
นะครับแล้วก็
ในการ
ถูกครับอย่างน้อยก็คือก้นเดิมเนี่ยไม่ค่อยเกินอยู่แล้วเนี่ย
อืม อืม
จะเป็นจุดที่ทุกคนจากเดิมนี่ขายไปเรื่อยๆไม่รู้จะซื้อตรงไหนตอนนี้ก็อย่างน้อยก็มีจุดต่ำจุดเดิมเป็นจุดวัดในเรื่องของการเข้าไปลงทุนใหม่ครับ
อ่าฮะ ถ้าถ้าให้ดีกับตลาดหุ้นเขาจ่ายหรือไม่จ่ายดีกว่ากันฮะ
เออจริงๆผมว่าไม่ว่าจะเป็นวิธีไหนก็ตามเนี่ยขอให้มีความชัดเจนหรืออธิบายให้เป็นกลางมากกว่า
อ่าฮะ
และที่เหลือเนี่ยให้นักวิเคราะห์หรือว่าให้ตัวของนักลงทุนเนี่ยพิจารณาว่า
อ๋อ อืม ครับ
คุณสนใจตัวนี้ในเรื่องของอนาคตของเขาหรือเปล่าผมเชื่อว่าเขาต้องมีการประกาศแผนงานแล้วก็อาจจะต้องมีพันธมิตรอยู่แล้ว
อืม อ่าน่าจะมีพันธมิตร
อันนั้นอาจจะเป็นคีย์ที่ต้องติดตามกันต่อไปครับ
อ่าโอเคเดี๋ยวมีความชัดเจนเดี๋ยวขอคุยกับพี่น้องใหม่นะครับขอบคุณครับ
ครับผมได้ครับ
สวัสดี